สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการภูเก็ตมิวสิกครับโดยผมมิสเตอร์มอร์แกนวันนี้ผมมีนี่เครื่องดนตรีเพียบเลยนะครับแล้วก็งานนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยผมแอบซุ่มดูมา2 วันแล้วนะครับวันนี้ก็เลยแวะมาจริงๆแล้วก็มาเจอกับทีมงานมาเจอกับน้องๆพี่ๆที่นี่หลายๆคนนะครับรวมทั้งผู้บริหารและก็คนที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นด้วยนะฮะคุณจอมครับนี่ฮะสวัสดีครับคุณจอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกนิดนึงนะ
อ๋อก็คือว่าผมเองก็ดูแลในเรื่องของโรงเรียนดนตรีสยามกลการ มีทั้งหมด3สาขาครับในจังหวัดภูเก็ตก็คือว่ามีที่บิ๊กซีเป็นที่แรกแล้วก็มีที่สยามกลการนครภูเก็ตอยู่ในเมืองนะฮะแล้วก็จะมี ที่3ก็คือที่สยามกลการเซ็นทรัลภูเก็ต นะฮะอยู่ที่Education Edu Planet Zone
เอาที่เซ็นทรัลเนี่ยนะฮะเริ่มต้นเกิดขึ้นมาเป็นยังไงฮะ
นะฮะที่เซ็นทรัล ก็เป็นงานที่จัดร่วมกันระหว่างบริษัทสยามดนตรียามาฮ่า
ครับ
กับโรงเรียนดนตรีสยามกลการที่ภูเก็ตเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ก็คือว่าจุดประสงค์ก็คืออยากจะให้ คนภูเก็ตเองเนี่ยได้สัมผัสกับเครื่องดนตรียามาฮ่าซึ่งเป็นเครื่องดนตรีระดับโลกจริงๆงานนี้เนี่ยเอามาแล้วก็จุดเด่นก็คือสามารถชอบตัวไหนเนี่ยลองได้
ครับ ครับ
ณที่นี้เลย
ผมมาลองเล่นไปหลายตัวแล้วอยากได้มาก
ใช่
<laughs> แล้วมีผ่อนมีอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะเปียโนนี่น่าสนใจมากมีทั้งแบบไฟฟ้ามีทั้งแกรนมีทั้งกีตาร์มีทั้งเบสเยอะมากเมื่อสักครู่เห็นครูจอมก็ไปโซโล่มาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อใช่
มีวงเฉพาะกิจนะฮะเขาบอกว่าวง300 ปี คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมกับครูจอมาอยู่ที่เปียโนซึ่งไม่มีคนเล่นนะ <laughs> แต่คนเล่นอยู่ที่โน่นนะอธิบายให้ฟังหน่อยฮะหลักการทำงานของเจ้าเปียโนตัวนี้
หลักการก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาเล่นแล้วก็อัดเอาไว้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่า เวลาเราอัดเนี่ยเครื่องก็จะจดจำว่าน้ำหนักที่เราลงริมไหนที่เราสัมผัสลงไป
ครับ
มันก็จะถูกบันทึกเอาไว้ ทีนี้บันทึกไปเนี่ยพร้อมกับกล้องวิดีโอ
อ๋อนี่คือกล้องวิดีโออยู่นี่
กล้องวิดีโออยู่ทางนี้
นะครับ กล้องวิดีโออยู่ตรงนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูนะมีกล้องวิดีโออยู่นี่แล้วก็จากกล้องวิดีโอตัวนี้มันจะมีสายลิงก์มานี่นะครับ แล้วเวลาคนเล่นเนี่ยมันก็จะบันทึกไว้
ใช่
ส่งภาพไปที่โน่น
ส่งภาพไปที่โน่น
แล้วตัวนี้ก็ขยับได้ด้วย
ใช่
แต่ผมดูมันเป็นเปียโนอะคูสติกแล้วม
เป็นอะคูสติกฮะเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ตัว E3 ที่ทาง Yamaha ผลิตขึ้น
ันมาเชื่อมโยงกับพวกไฟฟ้านี่ยังไงมีเหมือนกีตาร์โปร่งไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตัวไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นตัวที่มาบันทึกน้ำหนักอะไรต่างๆเท่านั้นเอง ฮะโดยหลักๆก็ยังเป็นตัวอะคูสติกอยู่
ก็ ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมคงจะต้องไปลองเครื่องดนตรีกับเขาบ้างถ้าเกิดว่าราคาที่มันถูกใจก็คงอาจจะต้อง เป็นเจ้าของกันหน่อยแล้วครับสุดท้ายนี้ให้คุณจอมฝากอะไรแก่เด็กๆหรือว่านักดนตรีทั้งหลายในภูเก็ตของเรานะครับว่า วันนี้งานวันนี้เนี่ยมันจะช่วยอะไรให้กับเราได้บ้างนะครับ
ผมคิดว่างานในวันนี้เนี่ยครับก็คือว่า สามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยที่มีดนตรีในหัวใจเนี่ยสามารถเข้ามาชมเข้ามาฟังบางคนเล่นไม่เป็นก็สามารถเข้ามาฟังได้แล้วก็ในส่วนตรงนี้เองถ้าเกิดว่าในส่วนของลูกหลานใครมีลูกหลานที่สนใจในดนตรีแล้วเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนครับว่าให้มาเรียนดนตรี ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือว่าเป็นครอบครัวดนตรีมาสมัครเรียน1คน นะก็จะแถมให้กับพี่น้องกันหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้เรียนฟรีอีก1 เดือนเพื่อที่ว่าจะได้แบบว่าเพิ่มความรู้ดนตรีให้กับเยาวชนแล้วก็คนในจังหวัดภูเก็ต
ครับ ต้อง เล่นกันทั้งครอบครัวจะได้มีแรงกระตุ้น
ฮะ ฮะ
<laughs> นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะฮะสำหรับคนภูเก็ตที่ได้มีโรงเรียนดนตรีดีๆแบบนี้มาเปิดที่นี่วันนี้ต้องขอบคุณครูจอมนะครับแล้วก็ผมคงจะต้องไปหาอะไรเล่นแถวนี้ก่อนวันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ <laughs>